ตกลงวัคซีนซิโนแวคนั้นต่อสู้กับไวรัสไหวหรือเปล่า วันนี้มาหาคำตอบกับแม็กอวิทกันเลยครับ ถ้าเอาแค่คำตอบก็ต้องบอกว่าไหวครับ แต่กับเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เพราะวัคซีนซิโนแวคนั้นทำมาจากเชื้อตาย ซึ่งใช้เชื้อไวรัสจากอู่ฮั่นในตอนเริ่มระบาด แต่ปัจจุบันนั้นเชื้อไวรัสนั้นได้กลายพันธุ์ไปเยอะมากแล้ว มาทำความเข้าใจการกลายพันธุ์กันครับ เมื่อไวรัสนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นจะเริ่มมีบางตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือมีบางอย่างแตกต่างไปจากเดิม มันเกิดขึ้นได้ยังไงลองนึกถึงว่าเราถือกระดาษใบหนึ่งไปร้านถ่ายเอกสารครับ และบอกเขาว่าขอถ่ายเอกสารหน่อยนึง พอถ่ายแล้วเราจะได้ใบที่หนึ่งมาถูกต้องไหมครับ เมื่อได้ใบที่หนึ่งมาแล้วเนี่ยเราเอาใบที่หนึ่งเนี่ยไปถ่ายเอกสารต่อจะได้ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆจนถึงใบที่สิบสามละกันเลขสวยดี ลองเอาใบที่สิบสามไปเทียบกับใบที่หนึ่งดูครับ เราจะพบเลยว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างครับ ต้นฉบับกับสิบสามเนี่ยมันมีบางอย่างที่แตกต่างกัน อุ๊ย มีรอยหมึกอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา และเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเดิม เราเรียกว่าการกลายพันธุ์นั่นเอง ไวรัสก็คล้ายๆกันครับ ผลจากการกลายพันธุ์นะครับทำให้โปรตีนหนามที่อยู่รอบไวรัสเนี่ยมันมีรูปร่างเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ จากเดิมที่ยึดเกาะลำบากนิดนึงกว่าจะยึดเกาะได้เนี่ยก็ยาก แต่พอกลายพันธุ์ปุ๊บยึดง่ายมากครับ เข้าล็อกเป๊ะเลยครับ แบบนี้ไวรัสก็สามารถจะจู่โจมเซลล์ของเราได้ง่ายขึ้น และสามารถเพิ่มจำนวนได้มากขึ้น ติดง่ายขึ้นหลบหนีก็เก่งขึ้นประสิทธิภาพของวัคซีนทุกชนิดจึงลดลงนั่นเองครับ โอ้โห ฝันร้ายชัดๆเลย ไวรัสกลายพันธุ์นั้นเป็นไปในขณะที่มันเกิดการแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ และเกิดแบบสุ่มนะครับ ไม่ตายตัว บางสายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วอ่อนแอลงครับ แบบนี้ก็จบ แต่บางสายพันธุ์นั้นแข็งแกร่งขึ้นและสู้กับภูมิต้านทานได้ดีมากยิ่งขึ้น มันก็จะเกิดการแพร่ไปต่อนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเรามีวัคซีนที่ดีในจำนวนที่เพียงพอตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนั้น เราจะสามารถตัดตอนการกลายพันธุ์ของไวรัสได้ อาจจะตัดเร็วหรือตัดช้า มันก็จะสามารถลดการกลายพันธุ์ได้ แต่เมื่อเราไม่มีวัคซีนที่ดีและจำนวนเพียงพอนั้น มันจึงเกิดกลายพันธุ์และทำให้รับมือได้ยากยิ่งขึ้น ซาร์โคฟทู คือชื่อของไวรัสนะครับ อัลฟา เบต้า แกมมา และที่น่าสะพรึงที่สุดในตอนนี้ อย่างที่เรารู้กันดีก็คือสายพันธุ์เดลต้านั่นเองครับ ตอนนี้มันกลายพันธุ์ไปเยอะมากแล้ว และแข็งแกร่งมากด้วย จากการดูสัมภาษณ์ของดอกเตอร์เบนครูฟวิงนะครับ จากมหาวิทยาลัยฮ่องกง บอกว่าไฟเซอร์และโมเดอร์นานั้น ยังมีประสิทธิภาพสูงกับสายพันธุ์เดลต้า แต่ไม่ใช่กับซีโนแวค ถึงอย่างไรการฉีดวัคซีนก็จะดีกว่าไม่ฉีดนะครับในตอนต่อไปพี่นักจะอธิบายว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Viral Vector และเชื้อตายนั้นมีการผลิตและทำงานต่างกันอย่างไร เพื่อจะเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้น การกลายพันธุ์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่หน่วยงานของไทยบอกว่าคาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ครับ กรุณาแชร์กันต่อไป